กูเลยจดไปเข้าก็
ผมว่าซ่องห้องผักอยู่นั่นว่าสิเมียนไว้ใช่ ลาวอีกที่บ่ได้
เฮ้ย
เราไปเรื่อย
โอ้ละหลงละล่ะ
เมื่อนี้บ่ได้มานอนกองมื้อนี้
ยูทูบเบอร์เอาอยู่บ่ยูทูบเบอร์
บายใจ
ไว้เอาจังหน่อย
หน่อยโอ้
ใช่ก็บอกคาเด้อเดี๋ยว
เนี่ย ได้มาก่อน
ผักผมเล่นเหมือนนี่
แซ่บ
เอาได้
เอามาไล่นะข้าวเดียว รอดบ้านเรา ขวดใหญ่อีกตั้งหากบาท
ได้กินข้าวหนักขาหรอ
ลองมันคันบ่แซ่บบาดนี่สิให้
ลาบคั่วลาบคั่ว
นี่รอด
มันจะเกินแซ่บกว่านี้
ไหนถ้วยลาบคั่ว
เออ
เอาลงน้ำมัน เอาลงน้ำนี่ได้อยู่บ่นี่
ได้
ลุกบ่
ทุกเบิดเลี้ยวตัวลาบ
ใบกอก
ใส่กับเกี๊ยวบีเลยป่ะ
ใบกอกพัก พักบ้าน
วันห่วมญาติ
ลาบเหนียวไปใส่เสียง
ที่ดี
ลาบเหนียว ว่าถามมันดูเนาะ นี่ตุ้ยมันตุ้ยตัวอยู่
บ่มีหรอก
พี่ตัวกันจงไว้จักหน่อยคนว่า
ก็คุยเทีย ไปแล้วไม่อ่อนๆตกลงหันเนี่ย
ตัวให้ก้อนรวด
บักเขือบ่อ่อนมั้งอยู่บักเขืออ่อน
นี่นะรวด
มาปลูก
มันหลอกเบิดคนมันกินเขา
แล้วเบิดก็ได้
เพราะว่าเทียบตุลาสองเนี่ย
ย่านจ้ารับไปกินอื่น
เทียบตุลาเรื่องไปไหนมันเป็นคนกินเขาทั้งหมด
ไก่เลย
สองกับสาม
มึงกินข้าวมึงเศร้าไหมบ่
วันอิ่มนี่ล่ะ
เขาจะว่าเทียบตุลาสามบอก เพราะอ๋อเทียบตุลาสอง ตัวไหนดำก็เทียบตุลาหน่อย
กำลังอิ่ม
ปลาไม้จะพ่อหรอเปล่า เออปลาไม้พ่อ
อื่นเลย
กำลังพ่อ
ยูทูบเบอร์ก็มาทำมองไว้ไว้ไว้จานไว้จะบ่หายากกว่านี้ ครับ เฮ็ดตุลาสองบ่เจ้า
ไหนมาเฮ็ด
ก็แล้วยกโค้งถูกเด็กมาใส่รถ
เจ้าผมเฮ็ดให้เขาให้ลูกน้องมือคือว่ามือขวามือขวา
มือเขา
โอ้ย แต่เท่ไว้มันยังบ่ปาดบ่เปิดก็ยังได้ทำปาดให้อยู่ปาดว่าเป็นสร้างลูกน้องอาจารย์รุ่น
เดี๋ยว
จ้าเอาว่าหัน
อาจารย์สร้างแข็ง
ห่วย
เราซื้อมาให้คนกินจะมาเบียร์กัน
เอาวงหัน
ก็บ่ต้องเศร้าหรอกมันเป็นเรื่องว่าให้กินให้เบิ่งแล้วกัน
สองรอบได้เลยไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวเขาผ่านก่อน
ซ่อมผักซ่อมเนี่ยเย็น
แต่ยาเราว่าถ้าเขาได้กินถ้าเราเรียนไหนมันเขากินดีแล้ว
กินให้กินซื้อให้กินดีตัว
เอามา
เดี๋ยวยังหลายกว่าเขา
ออกก็ออกซอยกันอยู่เนาะ เขาบ่กินเนี่ยเขาบ่ออกแล้วเขาบ่ให้ได้เงิน
มาพี่น้อง
ครับ
เอาบ่
พักพัก
งาน
จับจับจับ ต่อไป
นี่เลย
อ๋อเดี๋ยวหอดรอ